กิจต้องขโมยรูปภาพมูลค่าหลายพันล้าน
ก็เอ้ยอันนี้อย่าเข้าใกล้ อันนี้ไม่ได้เลยครับ
เข้าใกล้ไม่ได้
ไม่ได้เลยครับผมเพราะมันหาค่าไม่ได้ครับภาพนี้เพราะว่ามันมีภาพเดียว
ที่มาพร้อมกับแผนการสุดแยบยล
ไม่ได้นะครับอันตราย
นี่กินเหรอ สู้ยาสลบได้เหรอ
เธอติดต่อคนที่วาดนี้ได้ไหมคนเดิม
แต่ผมรู้จักอาจารย์อีกคนนึงเดี๋ยวจะลองไปตามหาดู เผื่อเขาวาดรูปนี้ได้ไม่ต้องกลัว ภาพนี้จะวาดยากขนาดไหนก็แล้วแต่
คุณต้องวาดให้ได้
ผม